เวลานี้ 8 นาฬิกา แต่ยังมีทะเลหมอกอยู่นะคะท่านผู้ชม โอ้โห ถือว่าเป็นโชคดีของเรามากนะคะ แม่คิดไม่ผิด
โอ้ถึงว่าเขามาดูกันเยอะ
ใช่
คือแบบวิวสวยมาก
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้ไม่มีคนแล้วด้วย เราจะถ่ายรูปยังไงก็ได้ค่ะ
โอ้วิวหลักล้าน
เออ โอ้โห คือ สวยงามพระรามเก้า โอ้ระวังตกนะคะ โอ้โห ผาสูงชันมากเหอะ
หมอกเลยนะครับ
โอ้ยขนลุกเลยอ่ะ เฮ้ย เห็นทะเลหมอกจริง นี่ขนาด8 โมงยังสวยขนาดนี้นะคะ โอ้โห ก็สวยในอีกแบบนะคะ อย่างที่บอกอะเราเที่ยวแบบว่า ไม่ฝืน limit ร่างกายตัวเองนะคะ นี่ตื่นตี 5คนส่วนใหญ่อาจจะตื่นตั้งแต่ตี 3ตี 4มายืนชมทะเลหมอกตรงนี้ แต่ว่าเราเป็นคนชอบตื่นสายนะคะ เพราะว่าเรารู้สึกการพักผ่อนก็สำคัญ เราก็เลยได้มาเห็นวิวตอน8 โมงแต่ข้อดีก็คือตอนนี้คนไม่มีแล้วค่ะ เราจะถ่ายรูป นั่งถ่าย ยืนถ่าย นอนถ่าย ตีลังกาถ่าย ยังไงก็ได้นะคะจะถ่ายนานแค่ไหนก็ไม่มีใครมา มันจะเป็นวิวโล่งๆ เหมือนเราเหมาลานไปเลยนะคะ ถึงได้บอกว่า เราไม่จำเป็นที่จะต้องคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าเราแค่อยู่กับมันอย่างดีที่สุด มันก็คือสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะคะ เราก็ต้องมองทุกอย่างในแง่ดีเสมอนะคะ นี่เห็นไหม มาเที่ยวแบบเหมาลานไปเลยทีเนี้ย ไม่มีคนอยู่ละ ดูสิ วิว8 โมงก็สวยไปอีกแบบนะ ก็มีเสน่ห์ไปอีกแบบนะคะ ไม่ต่างจากวิวตอนช่วง6 โมงตี 5เลยนะคะ เรายังเห็นทะเลหมอกอยู่นะคะ เห็นท้องฟ้าเห็นวิวเมือง แล้วแบบคือพอมันเห็นแบบพาโนรามาเป็นแบบ ภูเขาอยู่ไกลๆแล้วมีทะเลหมอกแซมๆอยู่นะคะทุกคน นี่ไง ได้รูปสวยๆกลับไปแล้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ผาลมเฮ้ยผาอะไรนะผานกแอ่น
ผานกแอ่นครับ
ผานกแอ่น
เป็นผาที่เขามาดูพระอาทิตย์ขึ้นกันนะครับ
ใช่ จะมีผาเนี่ย จะมีหลักๆสองฝั่งก็คือผานกแอ่น เป็นฝั่งที่มาชมพระอาทิตย์ขึ้น และผาลมสักเป็นฝั่งที่มาชมพระอาทิตย์ตกนะคะ ซึ่งเมื่อวานเราก็ไปทั้งสอง เอ้ย เราทริปนี้เราได้มาทั้งสองผาเลยนะคะ แต่ว่า พระอาทิตย์ตกคือตกจริงๆค่ะ ตกไปแล้ว ส่วนพระอาทิตย์ขึ้นก็ขึ้นจริงๆค่ะ ขึ้นไปแล้ว แต่พอมี เมฆหมอกบางส่วนให้เราได้เห็นบ้าง ก็สวยงามไปอีกแบบ สูดโอโซนให้ชุ่มปอดไปเลย เดี๋ยวนี้จากคนที่กลัวความสูงมากๆนะคะตอนนี้ เริ่มกลายเป็นเพื่อนกันแล้วนะคะ เมื่อก่อนนี่อยู่แบบนี้ไม่ได้เลยนะคะ ตัวจะติดราบกับพื้นทันทีนะ แต่ตอนนี้นี่แบบชิลแล้วค่ะ ลมพัดเย็นสบายมากนะ
อืม
ขนลุกเลยจ้า ไม่ใช่เลยนะกลัวความสูง แต่แบบ มันก็ไม่ได้เลวร้ายเลยนะคะ อันนี้จริงความสูง ไม่ได้น่ากลัว มากเกินไปอย่างที่เราเคยคิดไว้นะคะ
โอเค เราไปถ่ายรูปกันดีกว่า
เธอมายืนฝั่งนี้ดิ มายืน <laughs> โอ้ สวยเนาะมันเมฆหรือทะเลหมอกตรงนั้น
ทะเลหมอก